สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์เล็กนะฮะ ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะครับ มีชื่อแบรนด์ว่า iMIO ครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อรุ่นว่า เอส สาม นะฮะ มาในตัวถังที่น่ารักนะครับ ทรงกระทัดรัดมากๆ ครับ เจ้าคันนี้เนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ และในการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เงินประมาณ แปดถึงสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อกิโลก็ประมาณกิโลเมตรละ สิบ สตางค์เท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ค่อนข้างประหยัดพลังงานมากๆเลยนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะฮะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดีไซน์ด้านนอกนะครับเขาก็ออกแบบมาทรงที่ค่อนข้างน่ารักนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่มีไฟ daytime ด้วยนะ ตรงนี้เป็นรอบๆนะครับ ซึ่งก็ดูสวยงามมากเลยนะฮะ กระจังหน้านะครับก็เป็นแบบปิดตายนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องระบายอากาศให้กับอะไรนะฮะ ส่วนบริเวณด้านในฝากระโปรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นที่อยู่ของพวกคอมแอร์นะฮะ การตกแต่งด้านหน้าเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบ two-tone ครับ อันนี้เป็นสีตัวรถนะฮะ แล้วก็ตัดกับสีดำนะฮะ ซึ่งตัวสีดำนี้เขาก็มีให้รอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงลิ้นด้านหน้านะครับ บริเวณซุ้มล้อชายล่างนะก็ตัดเป็นสีดำนะครับ ค่อนข้างสวยงาม มีสีให้เลือกมากมายนะครับ อยากได้สีไหนสามารถสั่งได้เลยนะฮะ รวมไปถึงภายในนะครับ อยากได้เบาะสีไหนเนี่ยก็สั่งเขาได้ครับ เขาจะจัดให้แบบ จุกๆเลยนะฮะ มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับ นี่ สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะ กระจกมองข้างนะครับ เขาก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะ นี่ ด้วยโครเมียม แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบปรับไฟฟ้านะ ล้อนะครับ ก็เป็นแบบล้อแม็กขนาด สิบ นิ้วครับ ยางก็สมส่วนกับตัวล้อนะฮะ แต่ล้อเนี่ยเขาจะไม่ได้มีหน้ากว้างมากนักนะฮะ นี่ เพราะว่าตัวรถของเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ดีไซน์ด้านข้างนะครับ การเปิดประตูเนี่ยก็ เปิดแบบนี้ฮะ เราจับแล้วก็กดเข้าไปนะฮะ ก็เปิดประตูเวลาปิด ก็ประมาณนี้นะฮะ และเขาก็ยังตกแต่งบริเวณตรงประตูนะครับ ด้วยแผ่นพลาสติกสีดำนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะฮะ ประตูเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ทำให้มันดู สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ บริเวณช่องตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องสำหรับ ชาร์จไฟนะฮะ นี่ การชาร์จไฟเนี่ยเขาก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับเราก็เสียบเข้ากับช่องตรงนี้นะฮะส่วนปลายสายอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลยนะฮะเป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดาเนี่ยแหละครับไม่ต้องเป็นไฟสามเฟสหรือว่าต้องเป็นตู้ชาร์จไฟอะไรแต่อย่างใดนะฮะใช้สามารถสามารถใช้เป็นไฟบ้านชาร์จได้เลยนะครับค่อนข้างสะดวกสบายมากๆการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยก็อยู่ที่ระยะเวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ชาร์จเต็มแล้วก็วิ่งได้ไกลมากนะฮะประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับ นี่พอเปิดไฟท้ายแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นลำแสงที่สวยงามเลยเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับนี่ลำแสง แล้วก็ตรงกลางด้วยนะฮะ นี่ มองไกลๆแล้วเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะสำหรับด้านท้าย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไฟทับทิมหลังนะฮะตัวนี้จะไม่มีหลอดไฟมาให้นะอันนี้เป็นไฟทับทิมหลังนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือกล้องหลังนะครับและเป็นกล้องหลังที่ใช้งานได้จริงด้วยนะครับเวลาเราใส่เกียร์ อาร์ มันก็จะถอยนะครับแล้วก็จะมีภาพโชว์ให้ที่หน้าจอนะครับ เออ ฝาท้ายในรุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะกระจกด้านท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดได้ครับ เราไปดูภายในรถกันบ้างอ้อให้ดูนี้ก่อนฮะ มีแหลกราวหลังคาให้ด้วยนะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็นี่ฮะ มีเป็นหลังคาซันรูฟด้วยนะสามารถเปิดปิดได้นะครับและตัวหลังคาตัวนี้เนี่ย ด้านล่างเนี่ยเขาก็ยังมีพัดลมนะฮะคือถ้าเราไม่เปิดแอร์เนี่ยอยากเปิดพัดลมก็ได้นะเขามีพัดลมให้ นี่มีพัดลมให้สองตัวนะครับแล้วก็สามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้นะผมจะลองเปิดพัดลม นี่ ถ้าอยากขับแบบประหยัดพลังงานโดยที่ไม่เปิดแอร์เนี่ยก็เปิดพัดลมได้นะฮะ สำหรับเบาะนะครับก็เป็นเบาะแบบสองแถวครับนั่งจริงเนี่ยก็ได้ประมาณสามคนนะฮะเพราะว่าพวงมาลัยเขาอยู่ตรงกลางนะฮะ ก็ผู้ขับขี่ก็จะนั่งคนเดียวแปรด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้อีกสองคนนะครับรวมแล้วเนี่ยก็เป็นทั้งหมดประมาณสามคน นะฮะ แบตเตอรี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็นี่ฮะแบตเตอรี่เขาจะวางตรงนี้ นะครับ เห็นไหมมันจะเรียงอยู่แบตเตอรี่คือแบตเตอรี่ตัวนี้เขาจะมีอายุอยู่ที่ประมาณสองปีครับหากแบตเตอรี่เสียเนี่ยเราก็เปลี่ยนทีละลูกได้ครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับราคาต่อลูกก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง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  สามพัน บาทประมาณนี้เองนะฮะ หมดกังวลเรื่องแบตเตอรี่ได้เลยนะครับบางท่านเนี่ยใช้รถไฟฟ้ากลัวว่าแบตเตอรี่มันจะแพงหรือเปล่านะฮะเป็นแสนไหมไม่ถึงครับ ลูกละประมาณ สองถึงสามพัน เท่านั้นเอง แล้วเวลาเสียเนี่ยเราก็เปลี่ยนทีละลูกได้นะไม่ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ ภายในนะฮะเราสามารถสั่งเขาได้ด้วยนะว่าอยากได้สีอะไรนะครับอันนี้ภายในมาเป็นสีชมพูเลยหวานแหววนะฮะ เบาะก็มาสีดำตัดกับสีขาวนะครับซึ่งตัวเบาะเนี่ยก็สั่งเขาได้เหมือนกันนะอยากได้สีไหนก็ลองคุยกับเขานะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบสามก้านหุ้มหนังนะครับ นี่ จับแล้วกระชับมือนะฮะช่องแอร์ก็มีอยู่สองช่องครับคือช่องตรงนี้แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่อง ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวผมใส่เกียร์ R ก่อน เอออันนี้คือตำแหน่งเปลี่ยนเกียร์ของเขานะครับคือเกียร์เนี่ยเขาก็จะมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S นะครับเกียร์ R ก็คือสำหรับเกียร์ถอยเกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างเกียร์ D เดินหน้านะครับเกียร์ S เนี่ยก็สำหรับขับแบบในโหมดซิ่งนะฮะคือเกียร์ D กับเกียร์ D กับเกียร์ S เนี่ยการขับขี่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะที่ผมได้ทดสอบเนี่ยนะครับ top speed ของเจ้าคันนี้นะครับก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นี่เป็นแบบบิดนะฮะพอเราใส่เกียร์ถอยนะครับนี่ครับมาเป็นกล้องหลังเลย นี่กล้องหลังของเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะฮะ วัสดุที่ใช้บริเวณแผงคอนโซลนี้เนี่ยก็เป็นแบบพลาสติกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมาตรวัดครับ นี่ก็จะบอกความเร็วนะครับแล้วก็บอกปริมาณของแบตเตอรี่ที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมแอร์ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าแอร์เนี่ยเขาจะเปิดตรงนี้ นะครับพอเปิดแอร์แล้วเนี่ยก็เย็นฉ่ำเหมือนกับรถยนต์ปกติทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่าการเปิดแอร์เนี่ยมันจะกินไฟตรงจากแบตเตอรี่ไงทำให้ระยะทางในการวิ่งเนี่ยอาจจะลดลงเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราอยากประหยัดพลังงานเนี่ยเราก็เปิดเป็นตัวพัดลมที่อยู่บนเพดานได้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการขับขี่แล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เปิดแอร์แล้ววิ่งได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โลผมก็ว่ามันก็คุ้มอยู่ดีอะชาร์จไฟครั้งหนึ่งเสียเงินประมาณสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ เอาไว้วิ่งในหมู่บ้านผมว่ากำลังดีเลยนะเอาไว้ซื้อของขับไปเซเว่นนะรับส่งลูกไปโรงเรียนบริเวณในละแวกหมู่บ้านผมว่าโอเคเลย ในราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนกำลังไฟกำลังมอเตอร์ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะ top speed ที่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานในหมู่บ้านแหละนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ ไอมีโอ นะฮะเขาตั้งอยู่ที่ถนนพระรามห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ